สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะคะ คันนี้เป็นเอ่อ Toyota Hilux D โฟร์ ดี นะคะ แคปนะคะ เครื่อง สองพันห้า นะคะ คันนี้เป็นตัว Common Rail แล้วนะคะ เครื่องดีเซล เป็นรถบ้านแท้นะคะ สภาพคือสภาพนางฟ้าเลยนะคะ โดยรวม โดยรวมรอบคันนี่คือสวยมาก เป็นรถเจ้าของเดียวนะคะ คันนี้ ไมล์สองแสนนิดๆนะคะ รถสวยมากนะคะ แม็ก สวยนะคะ ผิวโดยรวมคือ ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อาจจะมีรอยขนแมว ตามการใช้งานบ้างนะคะ คันนี้มาพร้อมเอ่อหลังคาแคลิบอยนะคะ รถตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นรถมือเดียวเจ้าของเดียว ไฟไฟหน้าไฟท้ายยังใสอยู่เลยนะคะ ดูไฟนะคะ รถสวยมากใครได้ไปคันนี้ไม่ผิดหวังนะคะ คันนี้ขาย ขายเงินสดนะคะ ตั้งอยู่ที่หนึ่งแสน หกหมื่น เก้าพันบาทนะคะ เป็นเครื่องคอมมอนเรล รถสวยนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ใครหารถใช้แนะนำเลยนะคะ คันนี้ได้ไปคุ้มค่า ใช้อีกยาวๆเลยนะคะ อีกสิบปี ยี่สิบปีก็ ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวพาชมภายในนะคะ